ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของพ่อถนอมนะคะ ฝันผู้หญิงมาบอกเลขสามตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เอามาแต่ไสอ่ะหนูหนูมาสัมหนูมาสัมภาษณ์พ่อถนอมนี่เด้อค่ะ
โอ้ยเบิ่งคลิปเขา
ฝันงวดที่ผ่านมาได้คลิปเดียวเพิ่นให้หกสี่เลขออกห้าสี่สี่ห้าแล้วโค้งสุดท้ายมาก่อนมือสองมือเพิ่นบ่อยู่หน้าบ่อยู่บ้านหลังนี้นนทิยาบ่รู้จักว่าบ้านหลังไหนอยู่ไสหนูก็เลยกลับเลยได้ยินข่าวว่าถูกข้างล่างบ่คะ
ข้างล่าง
เอามาแต่ไสข้างล่าง
สามเจ็ดตรงๆ เลขธูปเลขศูนย์สามเจ็ด
ป๊าดสามเจ็ดตรงๆจ้า
ก็เรียกว่าเลขธูปมันจะออกข้างล่าง ตัวเลข
ป๊าดได้ยินแต่ว่าเขาขึ้นเล่าหนูบ่จักเฮียนเนาะหนูก็ <laughs> กลับเลย แล้วงวดนี้ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ระบบฝันเป็นไม่ยิ่งคือกัน
มีหยังมาหยัง
มียิ่งมามาแล้วแบบว่า บ่คือไฮโลบ่แม่นไฮโลดิเป็นกระปุก แล้วมีกระดาษสีนั่นสีนี่
ค่ะ
บาดนี้มันได้เฮ็ดเบิ่งสีแล้วว่า เอาลงแม่สีแดงแค่ว่าสิ เขาได้ลงบ่ตัวมันเลยออกมาให้เบิ่งสีแดง มีแดงทั้งสามตัวมันว่า
จ้า
บาดนี้จะได้เลยเนี่ยว่าซั่นว่าสามสามเก้าว่าซั่นมันว่า เป็นยิงกันว่า อีมึงสามสามเก้าตัวนี้ว่าซั่นว่า
เปิดขึ้นมามันเป็นสีแดง
เป็นสีแดงหมดทั้งสาม
เป็นเลขสีแดงหมด
จะเป็นสีแดงหมดแต่บ่ตัวเลขแต่ผู้หญิงกันว่าว่าสามสามเก้า แต่บ่เป็นเลขเป็นกระดาษสีแดง
เป็นกระดาษสีแดง
เออ
ผู้หญิงว่าสามสามเก้า
ผู้หญิงว่าสามสามเก้า
เลขงวดนี้สัญจรมันมักเบิ่นเนาะ
เออ
โอ้ยเลข
<laughs> บ่เบิ่นหน้าก็เบิ่นหลังได้พี่น้อง
เลขรถพ่อถนอมยังออกคัก
เออ
อืม
ไปซื้อสามสามแต่มาออกสองสอง
วันนี้
ฝันแต่มื้อใดค่ะ
ฝัน จองหมดอยู่สามมื้อ
อืม
ฝันตีสี่
จ้า
มื้อดับมันมาจุดธูปได้ สามหก แปด นี่มันมามาก็อยู่สามหกมันกับเก้ากับหกมันว่ามันตัวเดียวกันอยู่ดิ
ธูป
สามหกแปด
สาม หกแปด
ช่วงนี้เป็นข้างล่างนี่ ชอบบอกข้างล่างด้วยนี่
เลขธูปมักออกล่าง
เออถ้าได้ฝันมักออกบน
อันนี้เลขธูป งวดที่ผ่านมานี่เป็นศูนย์สามเจ็ด
เนี่ยศูนย์สามเจ็ด
อืม มันออกสามเจ็ดงวดนี้เป็นสามหกแปด คันตัดมันก็สิตัดได้สามหก
มักสามหกนี่ละ
สามแปด หกแปด
อืม
เลขธูป
โอ้ยสิแม่นเบิ่งยากเนาะผู้เขียนหนังสือเขียนซ้าย
บัดนี้เลขฝัน เลขฝันสามสามเก้า
เบิ่งยาก
อืม
ก็สิตัดได้สามสามสามเก้าอ่ามันเป็นตะกลับหัวบ่
มันเกิดวันเนี้ยเพราะหกกับเก้ามันอยากมันอยากคือกัน
ถ้ากันกันสามหกมันบ่
เออ เนี่ยเลขคันคันออกกันข้างล่างสามหกข้างบนสิออกเก้าสามหลดเริ่มเริ่มจังก็สร้างมันเด้อ
อื
เลขมันบ่ไกลกัน
ม
มันบอกคักๆอีมันยิ่งกินนั่นนะมันบอกเลยว่าป๊าดสามสามเก้าเลยมันว่าจังเนาะ
อืม
มันมันออกปากคักเพียง
เปิดออกมา
เออเปิดมาเห็นสีแดงมันมีสีแดงหมด
สีแดงหมด
สามสามเก้ามันมาเห็นเนาะ
อืมเลขตัวนี้สิสิซื้อได้อยู่ได้เนาะ
เออ
เพราะว่าแรกๆเป็นเลขอายุราชินีเด้เก้าสาม
เออ
มันโดนแล้วก็สิคนสิซื้อได้อยู่บ่บ่อั้นแล้ว
เออ
<coughs> เพราะว่างวดนี้สัญจรเนาะ
เออ
น้องนุ่นเขียนแล้วเนาะ
เอาก็
มีซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะ
มีซ้ำนี่ปันเลย
ซื้อโลดแล้วสามสามมาเห็นที่มันออกเลขเล่าสามสามสอง
อื ม
ไปสิซื้อไปสิซื้อสิซื้อสามเก้าสามนี่เลยไปสิซื้อไป
โอ้สามสอง
อันอันเลข
มักเรียกหาบข้างบน
เลขอยู่ในนี้มันเป็นเลขเบิ้ลไหมสามสามเก้าก็ซื้อหมุนค่ะหมุนมันก็จะเป็นเก้าสามสามหรือสามเก้าสาม
เออ เออ เออ
ให้เพิ่นหมุนเอาเนาะเพราะว่าหนูตัดสองตัวให้แล้วอ้าวพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะพ่อถนอมฝันฝันคือแรกสามตัวคือสามสามเก้า
เออ หมุนเรา
ไปหมดแล้ว
นะคะ แล้วต่อมานี่จะเป็นเลขธูปเลขธูปโค้งสุดท้ายงนนทิยามาตามบ่เจอเพิ่นนะคะเพิ่นจุดธูปได้ศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้จุดธูปได้สามหกแปดนะคะตัดให้สามหกสามแปดหกแปดนะคะสำหรับเลขความฝันตัดได้สามสามกับสามเก้ากันกับหัวคือสามหกนะคะได้สลากกินแบ่งแก๊กใบไปสามสามเก้า
ว่าท่านไหนท่านไปหาซื้ออยู่โทรบอกลูกหาซื้ออยู่
เอ้า ปก ปกติเพิ่นก็มานี่เด้คนขาย
อืม
บ่ใครมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาแล้ว
เอ้า อืมตะกี้คือมาดีแต่ตั้งแต่จ้างหนังมาให้เบิ่ง
พอยายหนอมบอกว่าเศร้าซื้อ
เออ
อ๋อ
อ๋อพอเลยบ่มา
เออ
เลยบ่
<laughs> สมัยเลขถือสี่งวดหางวดจ้างหนังมาให้เบิ่งมีแต่คนขายลอตเตอรี่ไปนี่
อืม มีกันนานี่ล่ะ มันถึงนานี่ล่ะ
ดวงเพิ่นเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้อง
แต่ว่าดวงเริ่มมามันก็สมวัติบัน
เขาสองงวด
ฝันว่าได้ปั่นชิ้นเนี่ยปั่นชิ้นไว้สามกล่องตอนมืองวดแรกอันบ่อนตองวด
จ้า
เขาเรียกกล่องสองกล่องไม่ใช่กล่องใหญ่เขาเรียกเอาส่วนเขาเรียกเอาแต่กล่องใหญ่ ของข่อยเลี้ยกองน้อยมันมีแต่ซีน
จ้า
เออ
เจ้าของไอ้น้อย
<laughs> แต่ของได้หน่อยก็เขาแต่ว่าได้แต่ซีนเขาได้ทั้งดูทั้งกองใหญ่
อันเว้าเรื่องงวดใดนี่
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
เออ
ก่อนก่อนจะได้เลขสามสามเก้า
เออก็จะได้เลขสามตัวนี้
ฝันว่าได้ปันเนื้อ
เออปั่นเนื้อให้เขา
ปันอยู่ไส
ปั่นอยู่เฮี้ยนนี่แหละ
เอาเร็วเลขบ้านตัวใด
เลขบ้านหกห้า
เฮ้ยปั่นอยู่นี่หรือปั่นขั้นบ้านเลขที่แล้วนี่นั่นที่กัน
ปั่นในบ้านเฮา
ขั้นปั่นอยู่นี่บ้านเลขที่นั่นนั่นนั่น
อันปันอยู่บ้านหลังพุ่น
เออ
บ้านเลขที่หกห้า
เออ
อ้าวนำของ
แต่ว่าข่อยบ่ข่อยบ่เอาใส่ชุดนั้น
เอาหนูเขียนซื่อๆเพิ่
เออข่อยบ่มักชุดนั้นนะแต่ว่า
เผื่อเขาถาม
นจังว่า เพิ่นจังได้คอมเมนต์ถามมาเลขบ้านอะไรนนทิยาไม่ถามเลยว่าสิว่า
เออ เออเออ มีเลขบ้านมีหลังคุณกับหลังนี้หลังนี้สี่สี่
อืมแต่ว่าแบ่งเนื้อกันอยู่บ้านหลังพุ่น
เออ
อืม มีซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะ
มีซำนี้
เว้าไม่ได้บ้านนี้ ต่องวดพ่อน้อมเพิ่นว่าเพิ่นปั่นเนื้อกันนะคะปั่นเนื้อกันอยู่บ้านเลขที่หกห้านะคะ บ้านบ้านบ้านบ่แม่นบ้านหลังนี้บ้านหลังข้างในเพิ่นจะมีบ้านสองหลังบ้านหลังนี้อยู่หน้าหลังข้างในอยู่ในบ้านเป็นบ้านเลขที่หกห้าแบ่งเนื้อกันแต่ต่อมาก็จะฝันว่าผู้หญิงบอกสามสามเก้านะคะต่อมาวันพระนี่ก็จุดธูปได้หก ได้สามหกแปดนะคะ เลขอยู่ในนี่มักตัวใด
มักสามเก้ากับสามหก
มัก มักสามเก้ากับสามหกอืม
เออ
คันเลขสามตัวนี่สิซื้อสามเก้าสามบ่
เออซื้อสามเก้าสาม
<laughs> อะมองอะมองก็หัว
มันมันชอบจากออกกันหาบกันนะ
อืม เพิ่นเน้นสามเก้า
เออ
เพิ่นก็บ่ว่าจังใดเพิ่นมีแต่ว่าอันสามสามเก้าแดงจึงครึ่ง
เออ
อืม เลขเบิดนี่ซื้อง่ายเนาะสามสามเก้า มักสามเก้ากับสามหกแต่ว่าสลากกินแบ่งบ่ทันได้จักใบ
เพราะท่านใดใบเลย
อีก อีกอาทิตย์หนึ่ง สิบ่ได้เข้าไปหาในเมืองพุ่นบ่
เราไปอยู่
เพื่อเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ไปซื้อแว่นตาพร้อมเลยตาเสีย โอ้ย
เพิ่นใส่แว่นนี่บ่ได้ใส่เท่เด้อพี่น้อง พ่อถนอมเพิ่นไปเฮ็ดตามานะคะเพิ่นต้องใส่แว่นกันฝุ่นกันแสงแดดนะคะกันลมนะคะ
ล่ม ล่มมันบ่เป็นตาอยู่
เพิ่นไปเฮ็ดไปผ่าตามานะคะก็เลยใส่แว่นเลขที่มักเลขที่เน้นคือสามเก้ากับสามหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จะว่าเลขหลายตัวนะคะความเป็นจริงเลขมันมีแค่สองคู่สามคู่นะคะเฮาตัดหน้าตัดหลังเลยเบิ่งเป็นหลายตัวนะคะ ขอบคุณพ่อถนอมหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อถนอมนะคะ อันลูกชายนี่มักสิให้หนูมาถ่ายคลิปแล้วก็เบิ่งในคลิปเพิ่นบ่
เออในคลิป
แม่น
เพิ่นสิบ่โทรมาถามติว่าพ่อ
บ่
บ่
โอ้
สิเบิ่งในคลิป
งวดที่หนูมาสัมภาษณ์ที่ว่าผีเถียงกันผู้หนึงว่าเลขออกแปดศูนย์ผู้หนึงว่าบ่ออกแปดเก้าของงวดนั้นเราก็เบิ่งคลิปเนาะเราถูก
เออ เออ เราก็เบิ่งคลิป วันนี้เล่าว่าอยู่เอ้ยเพิ่นก็บ่มาสัมภาษณ์เจ้าจักเที่ยอีพ่อ
อืม เดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรไว้ให้ฝันยามใดโทรได้หนูแล่นลอยมา อยู่ไกลปานใดก็มาเด้อให้ เอฟ ซี สวัสดีกับแนวทางของพ่อถนอมนะคะ
เลขเลขข่อยคัน คันได้งวดแรกแล้ว มันสิแม่นตัวแรกดิแต่คันได้ซุมมาต่อมานี่ ฝันมันสิบ่เข้าหรอกมันสิให้เฮาลบล้างซุนั้น
อ๋อ ส่วนมากสิฝัน
อืม
อืม
สิแม่นตอนต้องงวด
เมื่อตอนต่องวด
บัดนี้หลายขึ้นมาสามารถฝันนี่สิเป็นฝันตัว
ฝันตัว
อื
เออมันติดตัวเฮามันสิ
มต้อง
แม่นยำฝันคืนแรกเลย
เอาตั้งแต่ต้องงวดก็สิบ่แม่นหกหาบ่ฝันว่าปั้นเนื้อกัน
บ่มันบ่เป็นตัวเลขบ่เอา
อ๋อว่าเป็นตัวเลข
เออแต่
อ๋อเลยมั่นใจสามเก้า
เลขเลขตีบ่เอาเลขตีบ่เออ
อื
มั่นใจสาม
ม
เลขตีบ่ถือ
เก้า
ให้เป็นตัวเลยมันให้ให้เป็นตัว
ก็เลยมั่นใจสามสามเก้า
เออ
อืมอันนี้เลขทูปเนี่ยมั่นใจล่าง เลขฝันน่ะมั่นใจบนโอ้เข้าใจแล้วสามสามสาม
เนี่ย มันสิเป็นกล้องเคลื่อนกับมัน มันบ่เป็นนั่นมันเป็นกล้องเคลื่อนกับเขาจับฉลากเลยล่ะ
จ้า
คืออันเป็นกล้องกลมๆเป็นปาก
อืม
มันเป็นจังซั่นล่ะ
เปิดออกมาเพิ่นบอกว่าสามสามสามเก้าตัวแดงจึงคือ
เรียกว่ามีสีแดงหมดมันว่า สามสามเก้านั่นล่ะมันว่า
อืม อืม มันก็ซื้อง่ายเด้เนาะเลขหาบบ่ได้ลงทุนหลายคันตัดมันก็แค่สามสามเก้า
เออ ว่าล่ะมันตัดง่ายมันเด็กกันมันไม่อืม
เก้าสามสามแล้วก็สามเก้าสามคันกันกลับหัวมันก็จะเป็นสาม
อืม
สามหกแค่นั้นนึงเนาะ
นั่นน่ะล่ะมัน
อืม
มันจะกลับหัวอยู่ที่เลขเก้า
บ่ <laughs> คันกลับมันก็จะเป็นสามสามสามหกจังซี่
มันชอบจะกลับอยู่ที่แต่เก่ากลับหัว เออ เออ
คันสามตัวกลับหัวมันจะเป็นสามสามหก เบิ่งเด้อพี่น้องพ่อถนอมว่ามันอยากกลับหัวถ้าอยากกลับหัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นว่าเพิ่นมักฝันต่องวดฝันต่องวดมันจะแม่นฝันต่อมามันสิตัว คือฝันต่องวดมันเป็นสามสามเก้าการกลับหัวจะเป็นสามสามหกนะคะ สำหรับเลขหกหาเลขบ้านแบ่งเนื้อกัน ความคิดหนูถ้าหนูว่าฝันว่าแบ่งเนื้อนี่บางครั้งมันบ่ออกเลขบ้านแต่ว่าเฮาสิมีโชค
บ่
ฝัน
เออเฮามีโชค
ฝันว่าได้น้อยก็คือถูกน้อย
เออเฮาก็
ฝันว่าได้หลายก็คือถูกหลาย
แม่น การฝันได้บ่ายเนี่ยมันทางเฮามีโชคนะ
แต่ว่าในในฝันพ่อถนอมได้แต่เนื้อบ่ได้ดูก
บ่ได้ดูเราแต่เนื้ออย่างเดียว
เอาแต่เนื้อล้วนๆเออคนอื่นเอาทั้งดูกเอาทั้งหนังเอาทั้งเนื้อ
เออแต่เนื้อ เออพวกอื่นก็เอาทั้งดูทั้งนั่น
อ๋อเพิ่นได้หลายแต่ว่าได้ดูกหลายอืม
เออ
พิจารณาเด้อพี่น้องแสดงว่าเพิ่นสิเล็งเอาตัวนี้นะ
เออ คล้ายๆกับอันตอนมันดอกกันเจ็ดเก้าเจ็ด พ่อได้เลขเจ็ดเก้าเจ็ด ก็เลยมานอนก็เลยฝันว่า บัน งูนั่นถือจับปีปีก้อนปีกาย
อืมที่ได้ช่วงได้จ้างหนังอ่ะอืม
เออเขาว่าถือจับ แต่วันนแวงถือจับหลายกว่าวันนกกรุง
จ้า
คอยบอกเลยว่าวันนแวงถือเลขหลายกว่าวันนกกรุงคอยบอกว่าเลย
จ้า
ก็ไม่ได้ลีไหม
อืม
วันแวงถือหลายกว่าวันนกกรุงอีหลี
จ้า ดวงเพิ่นกำลังขึ้นเด้อพี่น้องจับประเด็นดีๆนะคะ
เออ
ขอบคุณพ่อถนอมหลายๆที่แบ่งปันงวดนี้ให้พ่อถนอมถือเลขสามตัวตรงๆเด้อค่ะที่เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ